นายกรัฐมนตรีโยชิโกะโนดะของญี่ปุ่นไปเยือนทำเนียบขาวเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้นี่มีข่าวใหญ่ครับ เป็นครั้งแรกที่ญี่ปุ่นประกาศว่าจะมีบทบาทเรื่องความมั่นคงคึกคักขึ้นในเอเชียแปซิฟิกเพื่อที่จะสอดคล้องต้องกันกับการที่สหรัฐนั้นพุ่งความสำคัญทางด้านความมั่นคงทางด้านการเศรษฐกิจและการเมืองมาในเอเชียและแปซิฟิก อเมริกาจัดทัพใหม่หมดครับในเอเชียและถ้าหากจับมือกับญี่ปุ่นและเกาหลีเนี่ยก็จะสามารถคานจีนได้พอสมควรในแง่ของความมั่นคง ผมให้ดูแผนที่นี้ก็จะเห็นครับว่า สหรัฐนั้นมาตั้งฐานอยู่ที่ไหนบ้างใกล้ๆบ้านเราทั้งนั้นนะครับเพื่อที่จะคานจีนเนี่ยยังไงยังไงสหรัฐจะต้องมีฐานอยู่ที่เกาหลีใต้ อยู่ที่ญี่ปุ่น แน่นอนฟิลิปปินส์และนี่ออสเตรเลียดาร์วินก็เป็นฐานสำคัญสิงคโปร์อเมริกาก็ใช้ เป็นที่ตั้งของ เรือบรรทุกเครื่องบินฟิลิปปินส์อยู่นี่กวมก็เป็นฐานที่สำคัญซึ่งจะเป็นจุดความร่วมมือทางทหารระหว่างอเมริกากับญี่ปุ่นที่มีความสำคัญยิ่งนอกนั้นก็จะมีกลุ่ม หมู่เกาะที่เรียกว่า Northern Mariana ซึ่งอเมริกาและญี่ปุ่นกำลังพิจารณาว่าจะ มีการฝึกร่วมกันบริเวณนี้นอกนั้นก็มี ทางเกาะนันเซซึ่งอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของญี่ปุ่นซึ่งสหรัฐก็ต้องการที่จะมาปักหลักอยู่ที่นี่เหมือนกัน ตรงนี้แหละครับที่เป็นเกาะที่มีปัญหาระหว่างญี่ปุ่นกับจีนที่เรียกว่าเกาะเตี้ยวหยู บริเวณนี้ซึ่งเมื่อญี่ปุ่นเห็นว่าอเมริกามาคึกคักด้านนี้ก็จึงเปิดโอกาสให้มีการมาวางกองกำลังทางทะเลสำหรับสหรัฐนี่คึกคักมากยิ่งขึ้น การที่ญี่ปุ่นออกมาประกาศว่าจะร่วมมือกับสหรัฐในการที่จะจัดทัพใหม่โดยเฉพาะในทางทะเลนั้นมีความหมายสำคัญครับเพราะว่าตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2เนี่ยญี่ปุ่นถูกรัฐธรรมนูญที่สหรัฐเขียนบังคับห้ามมีอาวุธตัวเองห้ามมีทหารประจำการ ทุกวันนี้จึงยังเรียกเป็นทหารป้องกันตัวเองอยู่แต่ว่าบทบาทใหม่ของญี่ปุ่น ที่สหรัฐต้องการที่จะให้ญี่ปุ่นนั้นใช้เงินใช้ทองและใช้กองกำลังตัวเองเนี่ยมาช่วยเสริมสหรัฐหน่อย เพราะว่าอีกด้านหนึ่งนั้นคือจีนถึงแม้ว่าสหรัฐบอกว่าไม่ได้ปะทะเผชิญหน้ากับจีนแต่ก็เป็นที่ชัดเจนครับว่าจีนก็มองว่าสหรัฐมาคึกคักอย่างนี้เพราะว่าต้องการจะมาถ่วงดุลอำนาจจีน สหรัฐก็ปฏิเสธว่าไม่ได้ต้องการจะมาเผชิญหน้าเพียงแต่ต้องการที่จะมาสร้างดุลถ่วงในเอเชียแปซิฟิกเพราะว่า จากนี้ไปเอเชียแปซิฟิกจะมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อเสถียรภาพของโลกซึ่งก็หมายความสหรัฐเองก็มองว่าตัวเองมีสิทธิ์ที่จะมาป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้มากกว่าเดิม นี่คือภาพที่ให้เห็นครับว่าสหรัฐ ปักหลักแล้วครับในเอเชียแปซิฟิก จีนไม่สบายใจแน่แต่ ท้ายที่สุดประเทศเล็กๆอย่างเรานี่ถ้ามีการถ่วงดุลกันระหว่างจีนกับสหรัฐในเอเชียแปซิฟิกแล้วก็ดีที่สุดสำหรับเราครับ